รีวิว AirPods Max รุ่นใหม่ทุกสี มีสีอะไรบ้าง ต่างจากเดิมยังไง ใช้แล้วเวิร์กไหม ไปดูกัน AirPods Max รุ่นใหม่รุ่นนี้นะคะ จะมีทั้งหมด 5 สีค่ะ นั่นก็คือสี Midnight สีส้ม สี Starlight สีม่วง แล้วก็สีฟ้าค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ รุ่นเก่าเนี่ยเขาก็มี 5 สีเหมือนกันค่ะ คือสีเงิน สีเทา สีฟ้า Sky Blue นะคะ สีชมพู แล้วก็สีเขียวค่ะ รวมทั้งหมดแล้วก็จะมีทั้งหมด 10 สีด้วยกันนะคะ ซึ่งวันนี้เราได้มาทั้งหมด 5 สีของรุ่นใหม่เลยค่ะ ส่วนตัว AirPods Max รุ่นใหม่ของปี 2024 นี้นะคะ ชีสชอบสี Starlight มากที่สุดเลยค่ะ เพราะว่าใส่แล้วเหมือนเปิดไฟให้หน้าเลย แล้วก็แมทช์ง่ายด้วย แต่งตัวเข้ากับสีไหนก็ได้ แต่สีฟ้ากับสีม่วงนี่ก็น่ารักนะคะ เหมาะกับเวลาที่เราแต่งตัวแบบสีพาสเทล ถ้ามองจากแบบนี้ทั้งหมดนะคะ ถ้าจะให้คะแนนความเข้ากันระหว่าง Smart Case กับตัวเครื่องเนี่ย ชีสให้นี่เลยสี Starlight กับสีม่วงนะ ดูแบบว่าเคสกับเครื่องเนี่ยมันดูเข้ากันมากเลย ดูแบบ mix and match กันได้ อันนี้ข้างนอกสีดำแต่ข้างในเนี่ยดูเหมือนมีอมน้ำเงินนิดๆ ส่วนอันนี้ข้างนอกสีส้ม ข้างในเนี่ยมีอมชมพูหน่อยๆนะ แต่ว่าอันเนี้ยข้างนอกอะสีดูแบบแก่นิดนึง แต่ว่าข้างในก็ดูสีน่ารักนะคะ ก็ถ้าจะให้คะแนนจากภายนอกทั้ง Smart Case แล้วก็เครื่องเนี่ยชีให้2นี้เลย มีข้อควรระวังอยู่นิดนึงนะคะสำหรับสาวๆที่ใส่ต่างหูค่ะ ถ้าใช้หูฟังแบบนี้นะคะ การใส่ต่างหูเนี่ยก็อาจจะทำให้เจ็บได้ค่ะ ก็แนะนำให้ถอดต่างหูออกก่อนนะคะ ภายในกล่องนะคะ เขาก็จะมีตัวเครื่องนะคะ AirPods Max แล้วก็ Smart Case มาพร้อมกัน แล้วก็จะมีสายชาร์จ USB-C แล้วก็คู่มือมาค่ะ มาดูที่ตัวเครื่องกันบ้างค่ะ นี่ที่ครอบหูฟังนี้นะคะ เป็นแม่เหล็กค่ะ มันก็จะดูดกันแบบนี้ แต่สำหรับใครนะคะที่คิดว่าสีมันเพลนไปอยากจะสลับสี Mix and Match นะคะ ก็สามารถที่จะสลับสีกันได้เลย ระหว่างสีอื่นนะคะ กับเครื่องของเราอย่างนี้ แล้วก็ในเว็บไซต์ของ Apple นะคะ เขาก็มีให้เลือกซื้อหลายสีเลยค่ะ อีกคำถามหนึ่งที่หลายคนอาจจะสงสัยนะคะ นั่นก็คือมันต่างยังไงกับรุ่นเก่านะคะ นี่เลยค่ะ ตรงนี้ค่ะ ตรงพอร์ตนี้ค่ะ รุ่นใหม่นะคะ จะเป็น USB-C นะคะ ในขณะที่รุ่นเก่าเนี่ยจะเป็น Lightning ค่ะ สังเกตได้ว่า Apple นะคะ เขาได้ทำตามนโยบายนะคะ ที่จะทำให้ Ecosystem ของผลิตภัณฑ์ของ Apple ทั้งหมดนะคะ สามารถใช้พอร์ตเดียวกันได้ค่ะ ทำให้เราไม่ต้องเจอสถานการณ์ที่ว่าใช้สายชาร์จเดียวใช้กับทุกเครื่องไม่ได้แล้วค่ะ ส่วนวิธีการเชื่อมต่อก็ไม่ยากค่ะ ก่อนอื่นเราต้องเอาเครื่องเนี่ยออกจาก Smart Case ก่อนนะคะ ไม่งั้นมันไม่เชื่อมต่อ จากนั้นก็ถือไว้ข้างอุปกรณ์ที่เราต้องการจะเชื่อมต่อ แล้วก็แตะเพื่อเชื่อมอุปกรณ์กับ AirPods Max ของเราได้เลย แล้วก็ดูหนังฟังเพลงได้สบายใจ สำหรับใครที่มีอุปกรณ์ที่ต้องการเชื่อมต่อนะคะ แต่ว่าไม่สามารถอัปเดต iOS ได้แล้วเนี่ย ก็จะไม่สามารถเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ AirPods Max รุ่นใหม่ทั้งหมดนี้ได้ค่ะ ส่วนชิปที่อยู่ในนี้นะคะ ก็ยังคงเป็นชิป H1 อยู่เลย ในขณะที่ AirPods Pro 2 และ AirPods 4 ที่ออกมาพร้อมกันเนี่ย เขาเป็นชิป H2 แล้ว ก็ยังงงอยู่นะคะว่าทำไมเขาไม่ให้ชิป H2 กับ AirPods Max มาด้วย มันน่าเศร้านะคะ เป็นรุ่นใหม่ รุ่นใหญ่ แต่ว่าไม่มีชิปใหม่มาด้วยค่ะ แต่ถ้าอยากจะควบคุมหูฟังโดยที่ไม่ต้องแตะหน้าจอนะคะ ก็สามารถควบคุมได้ผ่านตรงนี้ค่ะ Digital Crown ค่ะ เวลาที่เราหมุน Digital Crown นะคะ เราก็จะสามารถควบคุมระดับเสียงดังเบาได้ หรือว่าจะใช้กด Control ต่างๆ ก็ได้ด้วย ซึ่งเราสามารถจะไปตั้งค่าเองได้เลยว่าจะให้กดกี่ทีแล้วก็เป็น action อะไรนะคะ อย่างเช่นกด 1 ทีเพื่อเริ่มหรือว่าหยุดเล่นเพลงที่เรากำลังฟังอยู่ หรือว่าใช้กดรับสายก็ได้ หรือจะกด 2 ทีเพื่อเป็นการวางสายหรือว่า skip ไปเพลงข้างหน้า แล้วก็สามารถกดปุ่มนี้ค้างไว้เพื่อเรียกใช้งาน Siri ได้ด้วย หรือถ้าใครไม่อยากกดปุ่ม Digital Crown นะคะ ก็สามารถใช้เสียงเรียก เช่น Hey Siri หรือ หวัดดี Siri ก็ได้เหมือนกันค่ะ และนี่ก็คือปุ่มควบคุมเสียงรบกวนค่ะ เราสามารถกดปุ่มนี้เพื่อสลับโหมดได้ ระหว่างโหมดตัดเสียงรบกวนแบบ Active หรือ Active Noise Cancelling Mode ซึ่งจะตัดเสียงรบกวนรอบข้างได้ ทำให้เราโฟกัสการดูหนังฟังเพลงหรืออื่นๆได้มากขึ้น ไม่ต้องกังวลว่าเสียงรอบข้างจะเข้ามา และโหมดฟังเสียงภายนอกหรือ Transparency Mode ซึ่งจะฟังเสียงรอบข้างผ่านหูฟังได้เลย โดยที่ไม่ต้องถอดหูฟังออก เหมาะกับเวลาที่เราอยู่ข้างนอก ต้องการได้ยินเสียงรอบตัวเพื่อความปลอดภัย และอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่ชิสชอบในจักรวาลของ Apple นะคะ นั่นก็คือเวลาที่เราใช้ AirPods Max ร่วมกับอุปกรณ์ต่างๆของ Apple นะคะ อย่างเช่น เวลาที่เราดูหนังฟังเพลงอยู่ใน iPad และมีคนโทรหาเรา เราก็สามารถสวิตช์ไปรับโทรศัพท์ได้แบบอัตโนมัติเลยค่ะ แต่มีข้อแม้ว่าทั้งสองเครื่องนี้จะต้อง sign in account เดียวกันไว้นะคะ พอเรามาดูหนังต่อใน iPad เนี่ย แล้วเราถอดออก มันก็จะหยุดเล่นค่ะ ส่วนถ้าเราใส่กลับเข้าไปใหม่ มันก็จะเล่นต่อค่ะ เหมือนหูฟังบลูทูธทั่วไปเลยค่ะ ถ้าถามว่าแบตเตอรี่รุ่นนี้ใช้งานได้นานไหมนะคะ Apple เขาก็บอกว่าสามารถใช้ดูหนังฟังเพลง หรือว่าเมาท์มอยได้นานสูงสุด 20 ชั่วโมงเลย แถมยังชาร์จไวด้วย ชาร์จแค่ 5 นาทีสามารถใช้งานได้ต่อถึง 1 ชั่วโมงครึ่งเลยค่ะ ในส่วนของคุณภาพของเสียงนะคะ เราลองมาเทียบ AirPods Max กับ AirPods Pro 2 กันดีกว่าค่ะว่าคุณภาพเสียงของใครจะดีกว่ากัน เดี๋ยวชีสจะเปิดเพลงให้ทุกคนฟังกันค่ะ ซึ่งคุณภาพเสียงที่ทุกคนได้ฟังนะคะ ก็อาจจะไม่ได้เหมือนกับเราฟังจาก AirPods จริงๆนะคะ ซึ่งขึ้นอยู่กับอุปกรณ์ที่ทุกท่านใช้ฟังด้วยค่ะ ถ้าพูดถึงเรื่องความสบายนะคะ ถ้าใช้ AirPods Max เป็นเวลานานๆเนี่ยชีสคิดว่ามันก็น่าจะสบายหูมากกว่า แล้วก็ได้ยินเสียงมิติเพลงครบถ้วนนะคะ แต่ว่าถ้าเราใช้ AirPods Pro 2 นานๆเนี่ยก็อาจจะรู้สึกไม่สบายหูสักเท่าไหร่ เพราะมันเข้าไปในหูของเราเลย ถ้าจะเทียบเรื่องคุณภาพของไมค์แล้วนะคะ เราลองมาเทียบกับ AirPods Pro 2 กันค่ะ และนี่คือเสียงที่ทดสอบจาก AirPods Max ค่ะ ทุกคนได้ยินแล้วเป็นยังไงบ้างคะ และนี่คือเสียงที่เทสจาก AirPods Pro 2 ค่ะ ทุกคนได้ยินแล้วเป็นยังไงบ้างคะ ฟังแล้วดูไม่ค่อยแตกต่างกันสักเท่าไหร่เลยนะคะ เหมือนกันเลยค่ะ ว่าไหมคะ ถ้าถามว่าใครเหมาะกับ AirPods Max นะคะ ก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานแล้วก็ความชอบเลยค่ะ ใครที่ชอบเสียงตึบๆ แล้วก็เสียงแบบ High End แบบ Pro นะคะ ก็ต้องยกให้ AirPods Max เลยค่ะ แต่ก็จะมีข้อเสียนะคะ นั่นก็คือขนาดแล้วก็น้ำหนักที่หนักพอสมควรค่ะ ก็อาจจะไม่ เหมาะกับการพกพาไปข้างนอกสักเท่าไหร่นะคะ แต่ถ้าเราใช้เป็น prop แบบชิคๆเนี่ย มันก็ work อยู่นะคะ แต่ถ้าใครนะคะที่ไม่อยากพกแบบเทอะทะแบบนี้นะคะ แต่ว่าชอบคุณภาพเสียงที่ดีเหมือนกัน ก็ไปใน way ของ AirPods Pro 2 นะคะ หรือว่า AirPods 4 ได้เลยค่ะสำหรับใครที่อยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถไปดูรีวิวได้ทุกแพลตฟอร์มของ iT24Hrs เพื่อประกอบการตัดสินใจได้เลยค่ะ ส่วนค่าตัวของคุณ AirPods Max รุ่นใหม่รุ่นนี้นะคะ ก็เท่ากันกับ AirPods Max รุ่นเดิมเลยค่ะ นั่นก็คือ 19,900 บาทค่ะ ถ้าใครกำลังตัดสินใจหรือว่าลังเลอยู่ว่า เอ๊ะ เราจะซื้อรุ่นเก่าหรือว่ารุ่นใหม่ดี เอาจริงๆก็เลือกตามสีที่ชอบเลยค่ะ หรือว่าพอร์ตชาร์จที่สะดวกใช้ได้เลย เพราะว่ารุ่นเก่าเนี่ยจะเป็น Lightning แล้วก็รุ่นใหม่จะเป็น USB-C ค่ะ เพราะทั้งราคาแล้วก็ฟีเจอร์ต่างๆเนี่ยเท่ากันเหมือนเดิมเลย และทุกคนคิดว่า AirPods Max รุ่นใหม่รุ่นนี้เป็นยังไงบ้างคะ น่าสนใจไหม หรือมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์มาถามกันได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคราวหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดติดตาม subscribe กดกระดิ่งไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ กดเลยกดเลย กดเถิดนะ